สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห วันนี้มาดูจารย์ชูทำอะไรเนี่ย ชักร่องบ่ อุ้ย น้ำออกแล้ว น้ำเริ่มซึมออกแล้วครับ มีลูกรังเลยนะครับนี่ ว้า เสี่ยต้อม เสี่ยต้อมหมอความ อย่า เบิ้ลอีกแล้ว เบิ้ลอีกแล้ว เบิ้ลอย่างเดียว เบิ้ลซุมื้อเลยว่ะ วนท่อมานี่ โอ้ย เปลืองน้ำมันย้อนจังซี่แหละเจ้าอะ เอ้า เหยียบแฮงๆ เบิ่ง แฮงๆ เบิ่ง เอ๊ะ อย่า โอ้ย ออกตัวแฮงๆ แน่หัวหน้า ออกนิ่มโพด อู้ ใส่เยอะมากเลยนะ อู้ ใส่ดินเยอะ ใส่ดินเยอะ โอ้ เปลืองน้ำมันย้อนจังซี่แหละเจ้าอะ แฮงคักว่ะ ลั่นมาก ครับพี่ นี่ น้ำออกแล้วเนาะ อันนี้แกจะขุดเป็นสระหรือชักร่องครับนี่ อ๋อ ให้ขุดเป็นสระเลยบ่ อ๋อ ผมว่าแต่ชักร่อง อ๋อ เป็นสระเลยเนาะ ขุดใหญ่ไหมครับ ขุดใหญ่ไหมครับ ขุดไปถึงไหน
เดี๋ยวไว้ปลูกของหน้าแล้ง
อ๋อ อุ้ย น้ำมันออกแล้วนี่
ปลูกพวกต้นมะยมต้นอะไร
อ๋อ
ทุเรียนน้ำจะท่วม
อ๋อ พี่ปลูกทุเรียนได้บ่
เพราะว่าจะปลูก
ขุดตรงจังเลย เนี่ย ตรงเด๊ะเลยครับ ฝีมือมากเลย ลูกรังเลยเนี่ย แต่หน้าดินนี่สวยครับ หน้าดินสวยมากเลย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ฝุ่นเยอะมากเลย อันนี้เห็นเที่ยวตะกี้แกไปลงสาย 4 นู่นครับ ไปทางเขื่อนนะพี่
ทั้งให้ลอกทั้งหาที่ลงให้เลย
<laughs> วันนี้ครับได้มาเยี่ยมโท1นะครับ วันนี้ ได้มาเยี่ยมนะฮะ คิดถึงมากๆ เลยนะ ไม่ได้มานานครับ ไม่ได้มาถ่ายนานแล้วครับ ทีมงานนี้ จารย์ชูแกตักเร็วมากเลย ใส่เยอะด้วยครับ ใส่เยอะแบบนี้ ชาวบ้านนี่ชอบ ชอบนะ ชอบมาก วิ่งลัดกันไม่ทันเลยแหละ เอาไปลูกพี่ โอ้ ดูครับ ใส่เยอะมาก ใส่เยอะมาก เอ้า เสี่ยเนตรมาแต่ไสนั่น โอ้ย ลูกพี่ มาขวางทางเขาเฮ็ดหยัง โอ้ย เจ้านี่ เอา เอา เอาเข้าไป ถอยไปเลย ถอยไปเลยครับ ถอยไปเลย โอ้ เอ้า โอ้ย ว่าแต่เสี่ยเนตร สวัสดีครับ มาเฮ็ดหยังเนี่ย ฮะ มาเฮ็ดหยังอยู่ทางนี้ มาซื้อดิน เอามาใส่ดินบ่ เอา <laughs> ไปเฮ็ดหยัง บ่ได้แล่นงานบ่ ซ่อมรถอีกแล้ว โอ้ย หมู่เจ้านี่ <laughs> ว่าแต่เถ้าแก่เว้ย ลูกน้องนี่อีก แล่นอยู่ไส แล่นอยู่ไส เอา เขาบ่ได้แล่นบ่มื้อนี้ 2 วันแล้ว แล้วพามันนำเฮ็ดหยังเสี่ยมอดเนี่ย เขามาแต่ไสเจ้าก็ไปนำเนาะ โอ้ย <laughs> บ่ ไม่มีการไม่มีงานเลยนะ พวกเจ้านี่ <laughs> โอ้ย ขอโทษครับ ขอโทษ โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ มันสั้นละ มันลูกผสม <laughs> ฮะ แต่โอ้นะ ไปซ่อมรถเหรอวะ ฮะ เอ๊ะ แซมวิ่ง อันนี้ก็แซมวิ่ง แซมวิ่ง สุดเลยนะ เอา อ้าว ทำไมยกดำอ่ะ อู้ เต็มเลย ยกดำถอยเลย โอ้ย ลูกพี่ โอ้ ขุดดินให้บ่ โอ้ เอางี้เลยบ่ น่าจะขี้เกียจแซะครับ ขี้คร้านแซะครับ แซะแบบนี้เลยนะ มายืนเบิ่งแมคโครบ่ครับ
ครับ
อ๋อ บ่เคยเห็นเลยเนาะ
ไม่เคยครับ ที่แรกเลยก็เพิ่งเห็นแมคโครเนี่ย
ฮะ
เพิ่งเคยเห็นนี่เลย
เพิ่งเคยเห็น โอ้
ขอขึ้นขับเลยบ่
ฮะ ขอขึ้นครับ โอ้ย ไปขึ้นข้างๆ เด้อนั่น เขาจะให้ขึ้นอยู่ดอก มันอันตราย จับแน่นๆ เด้อ เดี๋ยวมันตกนะ
ย่านเขาตักขี้ฝุ่นสาด
โอ้ ยักษ์มาแล้ว ฮะ เมืองศรีสงครามครับ เพิ่นอยู่เมืองศรีสงคราม
บอกนะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา
โอ้ จี้ดากกันคักแท้ลูกพี่ โอ้ วิ่งไปเทไหนทำไมนานแท้ ไหนไปคุยกับนอนนัดหน่อยสิ โอ้ สวัสดีครับ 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 ไปเทไหนนี่ เทไหนทำไมนานแท้ สาย 6 พี่ต้อมทำไมไปสาย 4 เทคนละที่นี่ ใช่ไหม โอ้ ได้กี่เที่ยวแล้วนี่ เก้า อย่า โอ้ เสียงไหม โหดแท้ เอ้า ทำไมในข้างมันหักแบบนั้นล่ะ โอ้ ตัดออกมั้ง น่าจะเติมน้ำมันยากนะ เออเนาะ น่าจะเติมน้ำมันยาก ดินสวยมากเลย ดินสวย ดินสวย วิ่งไปลงคนละที่เลยครับ ทีมงานนี้ น่าจะหางานเองแล้วก็เทเองนะ หาเองเทเอง โอ้ สุดยอดอีหลีว่ะ แล้วก็ต้องเก็บตังค์เองด้วยนะครับ ต้องเก็บตังค์เองด้วย ฮะ พี่เวียง ฮะ ไปขับให้แก้วสง่าแล้ว โอ้ ใส่หลาย ใส่หลาย ใส่เยอะ ใส่เยอะ โอ้ เต็มแล้วลูกพี่ ไป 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 โอ้ ใส่เยอะมากเลย จัดหนักจัดเต็ม อ่ะ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ